สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 มาฝากกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้ว ถึงแม้ว่างวดที่แล้วจะหลุดไปนะคะ แต่งวดนี้เราก็มีแนวทางเด็ดๆ มาให้คุณผู้ชมได้ลุ้นกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้ทำการวิเคราะห์เป็นพิเศษได้คัดสรรมาเป็นพิเศษ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบฟรีๆ มีทั้งเลข 3 ตัวตรง เลข 2 ตัวตรง และเลขตารางค่ะ จะมีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 เลขตารางมีหมายเลข 5 3 0 2 4 9 ค่ะ เด่นหมายเลข 5 รองหมายเลข 4 เจาะ 2 ตัวตรงมีหมายเลข 52 57 59 40 48 49 ค่ะ เจาะ 3 ตัวตรงมีหมายเลข 552 579 548 479 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ ทั้งนี้แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวซุปเปอร์ที่เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาเลือกซื้อ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดัง ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยลาว และยังมีหวยอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ